เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ถึงเวลาเขาก็ต้องรักษาตัวเองรักษาชีวิต ทั้งมวลชนทั้งอะไรมันเครียด
ครับ
และที่สำคัญคือเมื่อจับได้แล้วเนี่ยเมื่อจับได้แล้วกลายเป็นตำรวจ
ตำรวจ ไปจากไหนนะไปไกลๆด้วยนะ
ครับ
อะไรคำๆนะ
มีมาจาก3หน่วยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เราก็
ดูสิ ต่อหน้าพระก็ดีเรียบร้อย รับหลังพระท่านไปแจ้งความเลย
ว้าว
ไอ้เลว
ครับ
ไปจากไอ้ฟ้าคามหรืออะไรนะ
ก็มาจาก คนแรกนี่ก็คือร้อยตำรวจเอกธวัชชัยจิตตรีชาติอายุ31ปีตำรวจสืบสวนสน.คันนายาว
มาจากคันนายาว
จ่าสิบ
คันนายาวคันนายาวกับแจ้งวัฒนะเนี่ยมันคนละที่กันไม่ใช่เหรอ
มาทำไมวะ
คนละที่กัน
มันมาทำไม
จ่าสิบตำรวจณรงค์เดชจารุนุ่นอายุ31ปีผู้บังคับหมู่สน.คันนายาว
ครับ
และก็ดาบตำรวจสมหมายแก้วดอนไทยผบ.หมู่งานสืบสวนสน.ประชาชื่นพกอาวุธแล้วก็กระสุนปืนมหาศาลเลยนะ
แล้วก็บอกว่าไม่รู้จักกันนะ
เสื้อวินตำรวจรับจ้าง
ไม่รู้จักกันแล้วมายืนเรียงแถวกัน3 คนเอาปืนยิงชาวบ้าน
ครับ
พร้อมกัน
เสื้อวินตำรวจรับจ้างเบอร์4เขตจตุจักรเอามาก็มาทำไมวะเนี่ย
บอกมาใส่เสื้อวินมา
ใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์มา
แล้วที่เขตคันนายาวก็ใครนะไอ้ที่เป็นพิธีกรไอทีวีแล้วมาเป็นสสอ่ะ ชื่ออะไรนะ
อืม
ไอ้ที่ว่าโกงข้าว
ไอ้กงข้าวกล่อง
ไอ้โกงข้าวกองอ่ะ
อ๋อ
กินข้าวกล่อง
นั่นนะ
ครับ
ได้ไปต้อง 8-9 ล้านบาทอะ
ไม่อายเลยนะ
ที่ว่าทำวันละเท่าไหร่นะตอนนั้นนะท่าน
ครับ
กันละ 50,000
500,000 ห่อ 50,000 ห่อ
ฮะ
อืม
มันมีคนข้อสังเกตไปแล้วมันไปแจกยังไง
เออ
อ๋อสสสมัยเจริญช่าง
ไม่ใช่สมัยเจริญ
ไม่ สสสมัยเจริญช่างว่าแล้วมันไปแจกยังไง
แล้วมันทำยังไง
สสสมัยบอกว่าไอ้ตอนทำนี่
ครับ
ไม่คิด
นึกไม่ออก
แต่ถามว่าไอ้ตอนมันห่อแล้วมันไปแจกยังไง มันไปแจกยังไง
ครับ
วันละ 50,000 กล่อง
เอาทำ10 ที่ที่เราว่า 5,000 ห่อกี่คน
อืม ไม่นี่มันมีพวกรับเหมา
มันที่จริงมันไม่มี
มันมีพวกรับเหมา ฮะ
ไปว่าแต่มันไปทำ มันก็ทำไปอย่างนั้นแหละ
คือเอางบมา
ครับ
หากินกับ
เอางบมาอย่างนี้
หยาดเหงื่อน้ำตาคน
ครับ แม่ค้าที่เขาบอกว่าเขาไปรับเขาได้รับจ้างมาอีกทีหนึ่งสมมติว่าเขารับได้แล้วก็ถูกกดราคาอาจจะเหลืออยู่แค่กล่องละ25 30 แต่ตัวเองรับมาได้เท่าไหร่60
ครับ
70อ่ะใช่ไหมหายไปกว่าครึ่ง
ครับ
แม่ค้าพวกนี้เขาก็พูดออกมาเอง
ก็ตอนนั้นนะท่านไอ้พูดถึงว่าเรื่องทำข้าวห่อตอนสร้างสนามบินสุวรรณภูมิมามีคนมาติดต่อว่าให้ผมทำข้าวได้ไหม20
ครับ
บาท ทำข้าวห่อเอาวันละ 3,000 ห่อเนี่ยฮะ
ครับ
ผมเนี่ยต้องลงทุนไปศึกษากูทำได้หรือเปล่าวะไปไอ้จะเอาหม้อข้าวขนาดไหนแล้วที่สุดไปตกลงเป็น
ครับ
boiler เอาข้าวเข้าไปนะฮะแล
อืม้
วก็เข้า boiler ผมต้องขับรถไปที่โรงงานผลิต boiler กลับมาอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะครับ20 บาทเนี่ยเขาขอ8 บาทเราได้รับ12 ต้นทุนผม8
โอ้ เออ
บาทเหลือ 4 บาททำวันหนึ่ง
อืม
3,000 ห่อก็ได้ 12,000 อะไรเงี้ยทำนองแบบนี้นะ
ครับ อา
อ่า
ฮะ
ๆๆๆๆครับ
ก็ยังพอเหลือหักค่าใช้จ่ายแล้วยังเหลือ
อืม
วันละ 2,000 3,000 ท่านลองคิดดูผมนึกหูถึงตอนนั้นนะวันหนึ่ง
ครับ
5,000 ห่อฮะ
ไป50,000
ทีหลังนี่
พอพูดถึงของผมเนี่ย 5,000 ห่อ
ทีหลังมาถามสันติอโศก
อ้าว
อ้าวครับ
แล้วทีหลังมาถามสันติอโศกสันติอโศกนี่
กำนันสุเทพมาแล้ว
อ้าวมาแล้วก็
สุดยอด อืม
ถ้างั้นเราก็ลาเลย
แหกคอกฟอกข่าวเราทิ้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เรารับฟังกำนันสุเทพพร้อมๆกัน
ครับลาละครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ลาแล้วครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาติรักแผ่นดินที่เคารพทุกท่านผมขอกราบคารวะด้วยความเคารพครับ วันนี้ จะเป็นวันที่เรา มวลมหาประชาชน จะได้ประกาศ ถึงการต่อสู้ขั้นสุดท้าย ของมวลมหาประชาชน ก่อนที่กระผมจะได้ ประกาศ ถึงขั้นตอน วันเวลา ในการต่อสู้ขั้นสุดท้ายของมวลมหาประชาชนนั้น กระผมขอใช้โอกาสนี้ กราบเรียนรายงานสรุปสถานการณ์ การต่อสู้ของมวลมหาประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชน ที่อยู่ทางบ้าน ที่ได้ติดตาม การถ่ายทอดสด ทางสถานีโทรทัศน์บลูสกายและสถานีโทรทัศน์ในเครือของเราทุกช่อง ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน พี่น้องทั้งหลายครับ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2556 มวลมหาประชาชนได้รวมตัวกันขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อต่อต้านรัฐบาล ที่ร่วมสมคบกับสมาชิกรัฐสภา ที่เป็นสมุนบริวาร ที่ได้กระทำการโดยบังอาจ ขัดขืนใจประชาชน โดยการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ล้างผิด ให้แก่นักโทษ ที่หลบหนีคำพิพากษาของศาล ที่ลงโทษจำคุก เพราะกระทำทุจริตต่อชาติ บังอาจออกกฎหมายล้างผิดให้อาชญากร ที่ฆ่าประชาชน ฆ่าตำรวจ ฆ่าทหาร ในใจกลางของเมืองหลวงแห่งนี้ ในเหตุการณ์ก่อการร้าย ปี 2553 อีกทั้ง ล้างผิดให้คนวางเพลิง เผาบ้านเผาเมือง และปล้นทรัพย์ จากเหตุการณ์เดียวกัน นอกจากนั้น ยังจะคืนทรัพย์สิน 46,373 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ศาลได้พิพากษาให้ยึดเป็นของแผ่นดิน เพราะได้มาโดยการใช้อำนาจหน้าที่ที่มิชอบของทักษิณชินวัตร การออกกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดฉบับนั้น ได้กระทำโดยการฉ้อฉล กลางสภา มีการลงคะแนนเสียงแทนกัน มีการรวบรัดปิดปากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย และข่มขืนใจ ให้สภาต้องยอมรับกฎหมายนี้ ในเวลาตอนตีสี่ตีห้า เมื่อเราได้ออกมาต่อต้าน กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ ฝ่ายรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ ได้ใช้เล่ห์เพทุบาย หลอกล่อ ดูถูกภูมิปัญญาของประชาชน โดยใช้วิธีการ ให้วุฒิสภาที่เขาสั่งได้ ยับยั้งกฎหมาย นิรโทษกรรมล้างผิดฉบับนั้น ซึ่ง เมื่อครบ180 วัน ก็จะสามารถให้สสของเขา เสนอให้สภา หยิบขึ้นมาพิจารณาใหม่ ยืนยัน และประกาศใช้เป็นกฎหมายได้ทันที พฤติกรรมของรัฐบาลเช่นนั้น มันแสดงให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นชัด ถึงการทรยศต่อประชาชน ไม่เคารพประชาชน ไม่ฟังเสียงประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง มันเป็นพฤติกรรมของคนบ้าอำนาจ หลงอำนาจ ที่ใช้อำนาจตามอำเภอใจ โดยทึกทักเอาเองว่า เมื่อประชาชนมอบอำนาจให้แล้ว โดยกระบวนการเลือกตั้ง พวกตน มีอำนาจเต็มที่จะใช้อำนาจอย่างไรก็ได้ ประชาชนทั้งหลาย ได้เห็นประจักษ์ด้วยตนเอง ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นทรราชเสียแล้ว จึงได้เกิดเจตจำนงตรงกัน ที่เห็นว่า จำเป็นต้องต่อต้านโค่นล้มรัฐบาลทรราช เพื่อรักษาประเทศชาติของเราเอาไว้ เจตจำนงนี้ ได้ขยายออกไปอย่างกว้างขวางรวดเร็ว ไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทุกวงการ ทุกสาขาอาชีพ ตั้งแต่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ครูบาอาจารย์นักวิชาการ ข้าราชการ บุคลากรทางการแพทย์ วิศวกร นักบัญชี ศิลปิน นักธุรกิจ ลงไปจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและราษฎรทั่วไป จึงได้เกิดการรวมตัวกัน เป็นมวลมหาประชาชน จำนวนนับล้านล้านคน ประชาชนทั้งประเทศ ได้ตื่นรู้ พร้อมกันทั้งประเทศ และตระหนักว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของระบอบทักษิณ ที่มีทักษิณเป็นจอมบงการใหญ่ เป็นผู้มีอำนาจที่แท้จริง เพียงคนเดียวในระบอบทักษิณ